สวัสดีครับผมพบกับภูผาอีกแล้วนะครับผมคูโบต้าบ้านดุงนะครับ พอดีมีลูกค้านะผมสั่งจองรถกับภูผาทำเรื่องผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับคุณแสงเดือนนะครับผมสายตานะครับอันนี้ก็อยู่อำเภอรองนะครับผมจังหวัดแพร่นะครับผมเดี๋ยวภูผาก็ จะมาติดป้ายจองรถให้กับลูกค้านะครับผมเดี๋ยวเลือกรถให้กับลูกค้าเลยแล้วกัน นะครับ เป็นคันนี้แล้วกันนะครับผม นี่ ที่สำคัญนะครับผมภูผาแถมทองด้วยนะครับผมถ้าซื้อรถตอนนี้ล็อตนี้นะครับผม L4018SP นะครับ ตอนนี้ก็พูดง่ายว่า จะจัดโปรพิเศษไปเลยนะครับผมล็อตนี้ให้ไปเลยฟรีดาวน์ตอนนี้ถ้าใครสนใจนะครับผมอุปกรณ์ครบ3ชิ้นผ่านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับผมสามารถเอาครบเซตตามนี้ได้เลยนะครับค่างวดเป็นไงงวดย่อยเดือนละ 2,000 2,000 ตัวฟรีดาวน์นี้นะครับผมพอถึงรอบปีจ่ายอยู่ที่ 113,000 บาทนะครับผ่อนแบบนี้อยู่ทั้งหมดนะครับผม8ปีนะครับอันนี้ของลูกค้าคุณแสงเดือนนะครับ ที่จริงจะฟรีดาวน์ก็ได้นะครับแต่ลูกค้าเลือกที่จะวางเงินดาวน์ 10,000 บาทอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับค่างวดก็จะถูกลงดอกเบี้ยถูกลง นะครับผมเงินดาวน์ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับผมจะฟรีดาวน์ตามโปรภูผาหรือว่าจะวางเงินดาวน์แบบนี้ก็ได้นะครับร้านก็อยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงจังหวัด Udonthani เส้นผ่านไปคำชะโนดนะครับมีหลากหลายรุ่นหลากหลายคันลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้ นะครับเอกสารบัตรทะเบียนบ้านคนซื้อคนค้ำอยู่คนละบ้านเลขที่นะครับผมอันนี้รถ กำลังเติมเข้าเลยนะผม L50 นะครับผมแต่วันนี้เรารีวิวแต่ L40 ก็พอถ้าลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนค่อยทักถามกันอีกทีหนึ่งนะครับนัดมาดูรถกับภูผานะครับผมได้โปรโมชั่นพิเศษโทรมาที่เบอร์061นะครับ018 0354เซลภูผาถ้าว่าถูกใจนะผมฝากพ่อแม่พี่น้องนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยเซลภูผาสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย